สวัสดีครับพี่น้องนี่พบพ้อกับบ่าวเชียงใหม่ที่เก่าเนาะครับผม สิพาพี่น้อง มาเที่ยวส้ม นะครับสวนเกษตรที่เก่า อ่าเดี๋ยวสิพาไปเมืองเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเชียงน้อยพาเลาะนะครับเนาะ สิพาพี่น้องมาเมืองนะครับสวนบักทั่วได้กันหน้าเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับก็ใส่พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องเนาะ นะครับมาปลูกบักทั่ว อ่าดีจะพ่อของสวนเพนอยูนี่พอดีนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับ
เออสวัสดี
ครับอ่าแนะนำตัวได้พ่อพ่อหยังครับผม
เออพ่อใหญ่เนตร
ครับอยู่บ้าน
มีบ้านหนองคก
ครับ ครับ
ทุ่งศรี
ครับผมพ่อปลูกถั่วมาโดนเหรอครับ
ปลูกได้ปีสองปีแล้วล่ะ
โอ้ปีสองปีคือเกี่ยวเขาแล้วก็ปลูก
แม่น
ครับเดี๋ยวอยากให้พ่ออันซอยแนะนำนะครับวิธีการปลูกอ่าถั่วเฮาเนี่ยครับนี่คือยังเฮาปลูกนี่ครับ
เออบาดนี้ที่แรก
ขั้นตอนมัน
ขั้นตอนมันเริ่มแรกก็ไถ หุดไว้ก่อนไถตากแดด
โอ้ไถตากไว้คือม้วนฟังนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้
ไถใส่แดดไว้จักสองอาทิตย์
นี่นะครับเด้อพี่น้อง ครับ
ก็ว่ามันนี่แน่นก่อนที่ไถแห้งก็เอาให้เพิ่นมาปั่น
อืม
ปั่นที่เริ่มแรกโอ้เริ่มอันนี้มาก็ปั่น
เออ
ปั่นให้ดินมันนวล
ครับเขาไถไปสองอาทิตย์
แม่น
แล้วก็มาปั่น
มาปั่น
ปั่นให้มันนวล มันจักมือพอค่อยปลูกได้
ก็ตีคลองแล้วเรียบร้อยเอารถอีแตกมาส่วนเฮ็ดคลองเอา
โอ้
เอาหัวหมูรถอีแตกแล้วมาส่วน
ครับเฮ็ดไปคล้องแบบสีเนาะพ่อเนาะ
เออ เฮ็ดเป็นคลองแล้วเอาขี้ไก่ลงรองพื้น
ครับ โอ้ ครับ
เฮาก็ลงสายน้ำหยดบัด
โอ้อันห้องพื้นขี้ไก่ก่อน
เออ
แล้วก็ใส่สายน้ำหยศ
ใส่สายน้ำหยด
ครับ
บาดนี้ก็ว่ามันเกิดอยู่เด้ว่าซั่นก็ ก็มาใส่หลักบาดนี่
โอ้
ใส่หลักมันจังสิเห็น
ครับ
มันจะเห็นหม้องเกิดบ่เกิด
ครับ อืมจักมือพอมันสิแท่งนอขึ้นมาสำนีนี่คือพอปลูกไว้จักมือครับ
สี่สี่มือที่เห็นหน่อเห็นต้นมันนี่สี่มือ
ตัวนี้ตัวนี้ปลูกไว้จักมือครับนี่ ตัวนี้คือสี่มือเนาะ
สี่มือตัวนี้
นี่เด้อพี่น้องเด้อสี่มือนะครับนี่ครับกำลังเริ่มเกิดเท่าใส่หลายบ่พอปลูก
ก็ ตัวใดเป็นในบ่สมบูรณ์ก็ใส่สองตัวสมบูรณ์ก็ใส่ในหนึ่ง
อืม มาที่นี้ระยะห่างจังไหนครับ
เฮากาเอาเฮากาเอาวางคืบกลัวๆแม่น
เฮาเฮาปลูก โอ้กะเอาคืบหนึ่ง ครับ คือได้สี่มือนี่ก็ใส่ลักไปทาเพิ่นแล้ว
ใส่ถาไปแล้วเพราะว่ามันงอกเงยออกแล้วเด้
ครับ
มันสิเห็นหม่องมันเกิดเฮาก็พอได้ย้อนฝังเห็นหลัก
ครับ
บาดนี้ก็ว่ามันอันนี้แล้วเด้อเฮาก็จังค่อย ใส่ด่าง
โอ้ใส่ดางนี่เขาเริ่มใส่ได้เลยแม่นบ่ครับใส่ลักแล้ว
ใส่ใส่ได้เลยมันเห็นต้นมันแล้วนี่
โอ้คือผูกดางนี่เลย
แม่น
ครับ เด้อพี่น้องเด้อมื้อที่สี่ที่ห้าคือใส่ดังกันเลยเนาะครับเนาะพ่อ
แม่นใส่ดางไว้เลย
ครับ อืม มาเท่านี้ เพิ่นมีโรคมีศัตรูพืชหยังบ่ยามนี่
เริ่มแรกมันก็ เออมีแน่อยู่หนอนโอ้บง
บ่งเนาะครับเนาะ
เออบง บง
มันสิเป็นบ่งอีหยังบ่
บงกัน อีหยังละบงน้อยๆนั่น
ครับ
เป็นเป็นใหญ่ๆมันเป็นใหญ่
โอ้เป็นบ่งเป็นใหญ่
แม่น
จักมื้อพ่อมันสิเริ่มเข้ามา
ตัวนี้ได้สองสามใบพุ่นละ
สามใบ
สามใบ
คือมันขึ้นใบใหญ่สามใบ
แม่น
โอ้ครับ มันก็เริ่มเข้ามาเฮาก็สิมียาฉีด
เออมียาฉีดยาเริ่มแรกเริ่มหยังก็ ฉีด
ครับ อืม บัดเทื่อนี้เฮาโดนมาได้เฮาได้เก็บหน่วยมัน จักมื้อ
โอ้ย เดือน เดือนเดือนอาทิตย์หนึ่ง
เดือนแล้วก็กลับอีกอาทิตย์หนึ่ง
แม่น
ก็คือบอกง่ายว่าเดือนกับเจ็ดมื้อ
เออ
สามสิบเจ็ดมื้อ
แม่น
ครับถึงสี่สิบมื้อเนาะครับเนาะ
พูดแล้ว
ครับก็คือเก็บได้ นะครับ
เก็บได้ พูนสวนหนึ่งอยู่พูนบ้าน
อ่าสวนหนึ่งอยู่พุ่นเดี๋ยวสิพาไปเมืองอีกสวนหนึ่งนะครับ
ตัวนั้นมันตัวนั้นมันออก
ต้นนั้นเป็นหน่วยแล้ว
เป็นหน่วยแล้วตัวนี้
ครับไปเดี๋ยวพ่อพาไปเมืองเลยครับขัน
<laughs>
ครับผมมาพี่น้องเด้อนำมาเด้อครับเด้อสิพาไปเมืองครับ ครับพี่น้องกลับมาหอดสวนอีกสวนหนึ่งเนาะที่พ่อเป่าถึงนะครับนี่ครับผลผลิตจักมือแล้วพ่อได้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 เป็นหน่วย
ตัวนี้มันได้เดือนเดือนกว่าแล้ว
ได้เดือนหนึ่ง
เดือนเดือนเจ็ดมือ
เดือนเจ็ดมือ
เออกำลังออกเห็นบ่นี่หน่วยมัน
ครับ อืมครับ
อืมกำลัง
เริ่มเริ่ม
สิเริ่ม ว่าสิเก็บอีกมือสองมือว่าสิลงมือเก็บ
อีกสองมือนี่สิลงมือเก็บแล้ว
แม่น
ครับไอ เขาได้เก็บไปแน่หรอบ่
ยังยังยังบ่ทันได้เก็บ
ยังได้เก็บ ก็คืออีกสองสามมือนี่สิเริ่มเก็บผลผลิต
แม่น
ครับ อัน
นี่ที่ม้วนน้อยๆม้วนนี่ก็มันกำลังเก็บ้บ่นั่นออกสามสี่มือมันก็สิ
โอ ครับ
ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่คือม้วนนี่
ครับ
ม้วนกำลังออกดอก
ครับ โอ้
มันมาแพร่ดาวบางหันจังว่ามันบ่เต็มที่ปานใด
มันแพ้หนาวนี่หมายความว่าไงครับพ่อ
มันใบมันอยากเหลือมันจะเป็นโรคไอ้หยังไวรัส
โอ้ไวรัสนี่มาครับความหนาวความเย็น
แม่น
โอ้ครับ ทีนี้มันแพ้หนาวจะเป็นสีบ่ครับ
เป็นจังซี่
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อใบมันจะเหลืองสีเด้อนะครับไวรัสลงนะครับนี่ครับนี่ครับโอ้ ปกติเขามีแนวแก่บ่
ก็ บ่มีแล้วก็
โอ
สีดแต่ยาบำรุงมัน
้ สีแต่บำรุงไว้สวัสดีครับ
เออกับม้วนไอ้ ม้วนมีเพียเพียน้ำดำ
อืมครับ
ชอบจับน้ำเงาน้ำเงาขวนมัน
โอ้
โอ้ยคันมันบ่ถือหนาวคือพี่กายน่ะหนาขนาดนี้นี่
ครับ
หนาตืด
ครับตัวนี้สังเกตมันตัวนี้เป็นคือยังเอาเสือกผูกเอา
เออเสือกผูกเอาคันเสือกผูกเอาแน่นี่ หน่วยมันสิย่อนหน่วยมันสิงาม
โอ้หน่วยมันสีย้อนสีงาม
แม่น
เอาถ้าปุ่นก็เป็นเป็นด่างแบบเขาสื่อคือเห็นทั่วไปครับ
ตัวนั้นด่างมันเหลือ
โอ
ก็เลย้ใส่
หากแต่ตั้งสั้นนั้นหน่วยมันจะ
หน่วยมันจะงอไหมล่ะมันไปสบตามันกันหน่วยมันบ่เหยียด้
โอ ถึงเด้อพี่น้องเด้อเทคนิคของพ่อเพิ่นสิผูกเอาเองนะครับตัวนี้มันมันเสือกหยังนี่พ่อเฮา
เลือกไอ้ตำสาเท่านี้ละ
โอ้เสือกตับสารเฮาอีเนาะพี่น้องเด้อ
เอามาเฮ็ดมัน
นะครับผูกจังซี่นะครับพอว่าหน่วยมันสิยาวเนาะนะครับมันสิยาวคือมันออกหน่วยหน่อยจังซี่มันสิยาวนะพี่น้องเนาะนะครับมันสิบ่เกาะ
คือ
ครับมันสิบ่เกาะตาด่าง
ก็คือ คือจังซี่มัน คือยอดมันตกออกเขาก็ เก็บเกี่ยวขึ้นมันก็สิเห็น
อืม
ตัวใดมันแหนงมันได้ม้วนนี่แหนงมัน
ครับ แหนงมัน
แม่น
ครับสามสิบเจ็ดมือได้พี่น้องเด้อม่วนนี้นะครับ
กำลังจะเริ่มเก็บมืออื่นมือฮื้อนี่ละ
ครับ โอ้แต่ถือว่าได้เงินเร็วเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับพ่อปลูกหลายบ่ครับนี่
นี่ถุงหนึ่ง
อืมถุงหนึ่ง
พูดไล่นี่ละ
อ๋อนะครับถุงหนึ่งสิอยู่ประมาณไร่หนึ่งได้อพี่น้องเด้อครับ ครับพอเพิ่นปลูก
มันก็ขึ้นอยู่เฮาเฮ็ดข้องมันที่ห่างก็เฮาปลูก
ครับ
ขัดที่หลายก็เปลืองในมันก็เบิด
อืม
ถุงเป็นถุงก็ปลูก
ระยะห่างนี่ส่ำใดพอว่าหนึ่งนี่เนาะ
ระยะข้องก็ว่าหนึ่งระยะ
ครับพี่น้องว่าหนึ่งเด้อประมาณเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องนี่ บางเสียงหน่อยสิเตี้ยแน่เด้อนี่สุดมือสิประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ โอ้ ตัวนี้ก็
นี่หน่วยมันงอไอ้ว่ามันหนาวมันจัง
โอ้
หน่วยมันงอ
ครับ มันมันอยากงอเนาะครับเนาะมันหนาว
แม่น
อืม
คันหนาวบ่เฮ็ดมันนั่น
บัดนี้เขาปลูกนี่ คือการเก็บเกี่ยวนี่ จักมือเขาเก็บเทื่อหนึ่ง
เก็บมือเว้นมือ
เก็บมือเป็นมือ
แม่น
ครับ โอ้เก็บมือเป็นมือ
มือเว้นมือ
อ่ะคือไร่หนึ่งนี่มันสิได้ประมาณจักถุงครับอันคือว่าเต็มที่
เต็มที่บ่ห้วย
ครับ
เศร้าสามสิบพุ่นแล้ว
สามสิบถุงต่อมือ
แม่น
คือคือสวงมันหลายสุด
แม่น
ครับบัดนี้ราคาที่ว่าเคยเฮาขายได้ราคาดีที่สุดนี่มันมันอยู่ประมาณหลายปานใด
คือราคาดีที่สุดถ้าสิปลูกมาสามร้อยก็ได้ขายอยู่
ถุงหนึงอะครับ
ฮอดสี่ร้อยถุงหนึ่ง
ถุงหนึงนี่สามร้อย
เออ
ถ้าแม่นว่าออกสูงสุดนี่เท่าใดก็
สามสิบกว่าถุงสามสิบถุง
สามสิบถุงโอ้เป็นเงินมาหน่อยครับพ่อเนาะ ก็ก็ถือว่ารายได้ก็ถือว่าดีเด้
ดีอยู่
ครับเพราะว่า
ก็เฮ็ดไปแต่ละอันแนวบ่มีเวียกมีงานเลยของพืชยามแล้ง
ครับคือเกี่ยวเขาแล้วกับเข้ากับปลูกได้เลย
แม่น
ในกระดาษเขานี่นะพี่น้องเด้อ
<laughs>
ไอ้ตัวนี้มันเป็นหน้าครับพ่อนะครับนี่มันเกี่ยวเขาออกแล้วเพิ่นก็มาปลูกนะพี่น้องเนาะ
เออ อืม
นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากเข้ามาเมืองนะครับก็อยู่ที่อ่า บ้าน น้องสนมเนาะ
น้องน้องโคก
น้องโคกนะครับอยู่น้องโคกอ่า
ทุ่งสี
ทุ่งศรีอุดมนะครับอุบลราชธานีเฮานะครับเนาะ มาเมืองว่าวิธีการปลูกอ่าถั่วกันหน้านะครับเนาะใครก็ปล่อยเปล่าไว้นะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับกะกะแม่นมันเป็นราคาพี่น้องกะถุงละเป็นสามร้อยนาะครับเนาะ
อืม
นะครับเก็บได้หลายสุดไร่หนึ่งกะอยู่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบถุงคือพอเพิ่นว่าไปนะครับเนาะ
แม่น
ครับ อ่ะนะครับมื้อนี้ยังได้กับบ่าวเชียงน้อยนะครับกับคุณพ่อกับสิขอโตนะครับ ก่อนนะครับเนาะจะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวเซียงน้อยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับผมนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ อ่าครับพ่อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ